สวัสดีครับวันนี้ครับผมจะแนะนำเพื่อนๆครับเกี่ยวกับวิธีการ repair เจ้ากระเพราต้นนี้ครับ ที่ผมใช้คำว่า repair ครับคือการทำสาวให้กระเพราต้นนี้ใหม่ครับซึ่งกระเพราเราสังเกตครับว่าเวลาเราปลูกครับมันจะอยู่กับเราได้ประมาณ 3-4 เดือน หรือบางต้นครึ่งปี หรือบางต้น 1 ปี มันขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการกับมันครับซึ่งหลายๆ คนไม่รู้ครับว่าเวลาที่มันออกดอกครับเนี่ยฮะบางคนบอกชอบกินดอก แต่สำหรับผมผมจะไม่ชอบดอกครับเพราะถ้าเกิดมันมีดอกมันคือการขยายพันธุ์ครับเพราะเนื่องจากว่ากระเพราครับถ้าเกิดเขาออกดอกมาเมื่อไหร่อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวเขาจะตายครับเพราะการออกดอกคือการเสียสละต้นแม่ให้ตายครับแล้วก็ลูกที่ออกมาเป็นลูกหรือเป็นดอกเป็นผลครับมันก็จะร่วงลงไปเพื่อเป็นการขยายพันธุ์ครับมันคือการเสียสละของแม่ครับซึ่งวันนี้ครับผมก็เลยไม่อยากให้แม่เขาเสียสละครับผมก็เลยจะทำสาวครับโดยการที่ repair ใหม่ครับก่อนที่จะไปดูวิธีการ repair ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าไปกดนะฮะที่ subscribe ครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งครับ วิธีการทำสาวครับไม่ยากครับอยากให้ต้นกระเพราต้นนี้อยู่กับผมไปนานๆก็คืออยู่ไป2 ปี 3 ปี 4 ปี สามารถอยู่ได้ครับโดยการนี่ฮะ เมื่อมันออกดอกมันหมายถึงว่าเดี๋ยวต้นนี้จะตายแล้วมันคือการขยายพันธุ์เราก็ตัดดอกทิ้งซะนะฮะตัดดอกทิ้งไปเลยครับ ตรงไหนที่มันจะออกเป็นดอกครับตัดทิ้งเลยครับ แล้วต้นนี้จะอยู่กับเราได้อีกนานครับ มันเป็นวิธีการง่ายๆครับแต่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับวันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปนี้ครับเพื่อเป็นการนำเสนอนะครับก็คืออย่างน้อยก็คนที่ไม่รู้ก็จะได้ทดลองทำตามครับส่วนคนที่รู้แล้วก็ถือว่าเก่งครับ ผมก็ไม่ได้เก่งครับแต่เผอิญว่าผมก็คอยสังเกตครับแล้วก็ กูลองตลอดครับไม่ใช่กูรูครับก็คือทดลองครับเห็นใครทำอะไรปุ๊บแล้วก็มาคิดแล้วก็วิเคราะห์ต่อครับ ก็เลยเป็นกูลองนะครับไม่ใช่กูรู เนี่ยตัดออกให้หมดครับ ซึ่งเขาจะได้ไม่ตายครับซึ่งผมก็ตัดไว้หลายต้นครับจากบางทีครับต้นเล็กๆครับมันก็เกิดการ ออกดอกครับซึ่งเราก็ต้องตัดดอกทิ้งครับเพราะไม่นั้นครับต้นนั้นจะตายครับ เนี่ยตัดไปเลยครับไม่ต้องเสียดายครับ รอในส่วนของใบใหม่ออกมาครับซึ่งถ้าเกิดออกดอกครับเราสามารถปล่อยได้ก็คือบางคนบอกว่าชอบทานดอกนะครับสามารถปล่อยได้ประมาณนี้ครับเนี่ยฮะ เป็นดอกลักษณะคือพอเขียวๆแบบแทงมาใหม่นะฮะปล่อยไว้ได้ครับแต่อย่าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ครับถ้าอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวต้นนี้จะตายทันทีครับ ส่วนบางคนบอกอ้าวเสียดายกลัวคือต้องการขยายพันธุ์โดยการที่ให้เมล็ดมันร่วงก็นี่ฮะพอเราตัดปุ๊บนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เราก็เอาในส่วนของที่เราตัดนะครับไปโรยทิ้งไว้ตามที่ต่างๆครับเดี๋ยวมันก็จะเกิดเป็นต้นใหม่ครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็นวิธีการขยายพันธุ์ครับก็คืออย่างน้อยเราก็ยังรักษาต้นแม่ของกระเพราต้นนี้ไว้ครับ ก็สำหรับเพื่อนครับใครที่เปิดมาดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับแล้วก็อยากทดลองในสิ่งที่ผมนำเสนอคลิปนี้ครับก็ยังไงไปทดลองทำตามครับก็สำหรับเพื่อนครับใครที่เปิดมาดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามกับทางช่องสตูดิโอเพียงเนี่ยฝากเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครับ นั้นครับมันจะขึ้นเป็นรูปกระดิ่งครับไปกดที่รูปกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอคลิปนี้ครับก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ครับ แล้วกดแชร์บอกต่อในเรื่องราวที่ผมนำเสนอในคลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรอินดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ